สวัสดีค่ะ วันนี้ yy มาขายกล้วยนะคะ เนี่ยกล้วยของเรากำลังสุกนะคะ แต่ยังไม่เหลืองเท่าไหร่นะคะ ราคาประหยัดนะคะ ราคาประหยัด ออกจากสวนใหม่ๆนะคะ แล้วก็บ่มแล้วนะคะบ่มบ่มละ เราจะมีโรงบ่มนะคะ ถ้าซื้อสุกขนาดกว่านี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวกล้วยนะคะ หักนะคะเพื่อนๆหักง่ายนะคะ ต้องซื้อไปแบบนี้ขายแบบนี้แล้ว เวลาที่ถือไป เราก็ก็จะได้ไม่หักนะคะ เพราะว่าถ้าเขาสุกแล้วก็จะเปราะนะคะกรอบ นี่นะคะ ราคาประหยัดค่ะราคาประหยัด นี่หวีละเก้าสิบเองนะคะ ให้ชมนะคะให้ชม เก้าสิบนะคะเก้าสิบ เก้าสิบ เหลือแต่ก้าเหลือนิดหน่อยนะคะ ก็ขายไปเยอะแล้วนะคะ ขายไปเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ มาอุดหนุนกล้วยไวๆนะคะ อุดหนุนกล้วยไวๆนะคะ ขายข้างถนนนะคะ ขายข้างถนนเนาะ จะมีรถผ่านไปมานะคะ ขายในหมู่บ้านเรานี่แหละเนาะ โอ้ กล้วยจะกล้วย บรรยากาศยามเย็นนะคะ กล้วยนะคะกล้วย กล้วยคาเวนดิชนะคะ ก็กราบขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม yy สไตล์บ้านๆขายกล้วยนะคะ กล้วยราคาประหยัดนะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ ขายที่บ้านค่ะ ที่หน้าบ้านเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ